แซ่บ เอาก่อนเลยเปื่อยครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้ คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับนี่ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อ บ่ได้หยังมาจากแนวเลย มื้อนี้เป็นต้มสามชั้นครับ แต่เป็นสามชั้นของวัวนะครับ กับเครื่องในนี่ครับพี่น้องเอ้ย เอาแบบที่เด็ดเลย มีไส้มีหยังพร้อม อุ้ย พาสปอร์ตเนี่ย นี่ ที่เด็ดครับ อุ้ย เปื่อยดีขนาดเด้อ ต้มขมก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บ เอาก่อนเลย เปื่อยครับ ถ้วยแก้วก็ลืม เนื้อเปื่อยดีขนาด ต้มเปื่อย เปื่อยสามชั้น ดึงปะ ขมลำ เปื่อยขนาด อันนี้เป็นส่วนของเนื้อเปื่อยเลย เนื้อเปื่อยงัว อันนี้พาสปอร์ต เปื่อยครับ หอม สูตรเดิมพี่น้อง ต้มใส่ใบยี่หร่า ใส่อ่อน เปื่อยๆ เลย ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเลย ตุ๋นเตาถ่าน เอาบรรยากาศเขียวๆมาฝากพี่น้องคือเรา เขาเป็นอย่างงาม น้ำดีพร้อม ทางบ้านพี่น้องเป็นยังไง ความเป็นมาบอกจ่าชาติเลยนะครับเด้อ อันนี้เป็นส่วนของใส่บักเฟี้ยงครับเนี่ย ใส่บักเฟี้ยงอยู่เป็นประมาณนี้ เปื่อย ต้มเปื่อยๆ อันนี้มันเนี่ย ใส่เฟี้ยงนี่แซ่บ น้องเอ้ย เคยกินบ่ ลองสั่งมาต้มเด้อ สั่งนำเขียงเลยครับ ขอใส่เฟี้ยง เขามีหมดเนาะ มันตื้อเตียน สีกบ่ได้วะ แซ่บเนาะ เปื่อยๆนี่ครับ แซ่บทุกหม่อง นี่ครับ มันว่ามันเป็นหม่องสามชั้นนั่น สามชั้นงัวเห็นบ่ จะมีมันแทรกนำ ติดมันนำเลย เด็ด จัดมา 2 โลครับ คือเก่า แกงเนื้อพ่อคุณ สุดยอด ขมอำลำ